สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวยบายใหญ่ลำลายครับ โดยในเทปนี้ครับจะพาแฟนๆ ย้อนอดีตครับไปชมผลงานของยอดมวยระดับตำนานอย่างช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ครับ ไฟนี้ครับโคจรมาเจอกับเดลคุกแชมป์โลกคาราเต้และคิกบ็อกซิ่งเจ้าของฉายา เดอะอพอลโลนะครับ นักชกผู้ไม่เคยแพ้นักมวยไทยเลย ก็มาติดตามรับชมกันครับว่าไฟนี้ช้างเผือกจะสามารถล้างอาถรรพ์เอาชนะเดลคุกได้หรือไม่ หรือสุดท้ายครับจะกลายเป็นเหยื่ออีกรายของเดลคุก และเช่นเคยครับเพื่ออรรถรสก่อนจะชมมวยคู่นี้ เราจะพาไปรู้จักประวัติย่อๆของทั้งคู่กันก่อนเลยครับ เริ่มกันที่ประวัติของนักชกชาวอเมริกันครับเดลคุกเจ้าของฉายาอพอลโลครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ครับหรือตรงกับปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่เมืองทัสซา รัฐโอกลาโฮมาสหรัฐอเมริกา หัดศิลปะการต่อสู้ตั้งแต่ สิบห้า ขวบครับ ทั้งคาราเต้เทควันโด จนคุกครับได้สายดำคาราเต้และก็ได้สายดำเทควันโดในระดับที่ เจ็ด ด้วย เป็นเจ้าของแชมป์ ยู เอส สมาคมคาราเต้อาชีพในรุ่นเวลเตอร์เวทครับก็แชมป์ประเทศสหรัฐนะฮะ แล้วก็แชมป์โลกสมาคมคาราเต้อาชีพในรุ่นมิดเดิลเวท แชมป์สมาคมคิกบ็อกซิ่งโลก ดับเบิลยู เค เอ ในรุ่นมิดเดิลเวทครับไฟนั้นก็น็อกโดนัลด์ทักเกอร์ยกแรกด้วย โดยในยุคนั้นครับฝรั่งอเมริกันครับนิยมศิลปะการต่อสู้พวกคาราเต้กังฟู สุดท้ายครับก็เอามาดัดแปลงเป็นรูปแบบหรือเป็นสไตล์ของตัวเอง จนเกิดกฎ หรือกติกาแบบ Full Contact เกิดขึ้น ก่อนจะมีการจัดชิงแชมป์คาราเต้แบบ Full Contact และเดลคุกครับก็กลายเป็นแชมป์โลกของสมาคมคาราเต้อาชีพครับ พี เค เอ Professional Karate Association ครับซึ่งถือว่าเป็นสถาบันแรกๆครับที่มีการจัดให้ชิงแชมป์โลก คาราเต้อาชีพเกิดขึ้นครับ หลังจากคว้าแชมป์โลกคาราเต้และคิกบ็อกซิ่งแล้วครับคุกเกิดอาการของขึ้นครับหรือว่าเกิดอาการห้าวครับ อยากวัดชั้นนักมวยไทยครับเรียกเอานักมวยไทยอย่างซูเปอร์แมนโอสถสภา หาญศึกเปรมชัยครับแล้วก็นักมวยไทยคนอื่นไป ร่วมๆห้าคนครับ แล้วก็สุดท้ายครับคุกก็ปราบแล้วก็เอาชนะนักมวยไทยทั้งทั้งห้าคนได้ทั้งหมดครับเรียกว่าปราบเรียบราบคาบเลยครับ ก่อนจะขึ้นมาเจอกับช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ในที่สุดครับ ต่อกันด้วยประวัติของช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ โดยช้างเผือกเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก หรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยเก้า ครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ชกที่เมืองไทยก็มีชื่อในระดับหนึ่งนะครับ แต่ที่ทำให้ช้างเผือกเป็นที่จดจำเลยก็คือการเดินสายไปชกยังต่างประเทศครับ สร้างไฟที่เป็นตำนานอย่างเมื่อคราวที่เอาชนะลิกลูฟัต ทั้งๆที่ระหว่างเกมการชกครับ ช้างเผือกกามหักด้วย จนคนจดจำถึงวีรกรรมจนถึงทุกวันนี้นะครับ ช้างเผือกมีดีกรีเป็นแชมป์มวยไทยคิกบ็อกซิ่งโลก ดับเบิลยู เอ็ม เค ในรุ่นเฮฟวีเวท แชมป์สหพันธ์มวยไทยนานาชาติครับ ไอ เอ็ม ที เอฟ ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวท แชมป์สหพันธ์คิกบ็อกซิ่งจักรวาลครับ ยู เค เอฟ ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวท แชมป์สภามวยไทยโลก ดับเบิลยู เอ็ม ซี รุ่นครุยเซอร์เวท แชมป์สหภาพคิกบ็อกซิ่งโลก ดับเบิลยู เค ยู ในรุ่นครุยเซอร์เวทนะครับ และก็เคยลงแข่งในรายการ เค วัน World Grand Prix เก้าหก ครับ ซึ่งผลสืบเนื่องจากการลงแข่งในรายการนี้ครับ ช้างเผือกครับถูกบรรจุให้เป็นตัวละครในเกม เค วัน World Grand Prix ด้วย ซึ่งเกมนี้ครับหาเล่นในเครื่องเล่นคอนโซล Sony PlayStation วัน นะครับ ก่อนรับชมวิดีโอมวยคู่นี้นะครับ ทางทีมงานดูมวยบายใหญ่ลำลายนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ทางทีมงานครับจะสรรหาวิดีโอมวยสนุกๆมาให้รับชมกันอย่างต่อเนื่อง โดยทางช่องของเราครับจะอัพคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์ รวมทั้งอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วย และหลังจากรับชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แฟนๆสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้เลย ที่สำคัญครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อการแจ้งเตือนจะได้รับชมวิดีโอกันอย่างทันท่วงที เวลามีวิดีโอใหม่ๆเข้ามานะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก แอดไลน์ไทเกอร์ตองสามครับ และเมื่อพร้อมกันแล้วครับ รับชมมวยกันได้เลยครับ ศึก เอ เจ เค เอฟ Inspiring War Heat นะครับ จัดเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ หรือตรงกับปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ ช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ครับ เจอกับเดลคุก นักชกชาวอเมริกันครับ คู่นี้ชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งกำหนด ห้า ยกครับ ยกละ สาม นาที พัก สอง นาทีนะครับ ขวาไปทีครับ เรียบร้อยครับ ลูดลงไปนอนเลยครับสำหรับเดลคุกครับ แต่ก่อนหน้านี้นี่เดลคุกนี่ปราบนักมวยไทยมาแล้วห้ารายนะครับ ห้าวเป้งมากครับ แล้วก็เนี่ยครับ ไฟท์ที่หกเจอกับช้างเผือกครับ แล้วก็ คงจะมั่นใจในระดับหนึ่งครับว่าน่าจะเก็บช้างเผือกเป็นรายที่หกได้อย่างแน่นอนครับ ปรากฏว่าต่อยกันจริงๆนี่จบแบบ แม่ค่อนข้างจะ ง่ายดายพอสมควรเลยนะครับ ยกที่สองครับด้วยเวลาหนึ่งนาทีสี่สิบแปดวิครับ อ่าชิวๆครับเหงื่อนี่ยังซึมนิดๆหน่อยๆครับ เดลคุกเองก็ <laughs> นี่ครับยังไหวอยู่ครับ แต่ตอนชกนี่แก โดนหมัดแล้วทิ้งตัวไวไปหน่อยครับ ทิ้งครบสามครั้งก็กรรมการวิรัตครับก็จับแพ้ไปเลยครับ ภาพช้าครับ จังหวะนี้น่าจะเป็นนับแรกนะครับ นี่ครับโดนทางด้านหมัดซ้ายสวนมาครับหงายท้องเลยครับ ลูก นับที่สามครับ ถือเป็นชัยชนะที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดครับแล้วก็เป็นการดับความอหังกาของเดลคุกครับที่สามารถปราบนักมวยไทยมาแล้วห้ารายครับ ก็รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยครับแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนด้วยครับเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาและอย่าลืมครับกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก และก็ add ไลน์ไทเกอร์ตองสามครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามครับคลิปหน้ามันเหมือนเดิมครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ